อาการปวดหลังให้ระวังคุณเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์สุขภาพดีใน 3 นาทีนะครับ คุณกำลังอยู่กับผมหมอทิม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีให้ฟังนะครับ โรคนิ่วในถุงน้ำดีเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะครับ มักพบในผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า 40 ปี และพบมากในผู้หญิงนะครับ แล้วก็คนที่เสี่ยงเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีน้ำหนักเยอะๆ เรามักจะมีการท่องนะครับว่าคนที่เสี่ยงก็คือเป็น fatty 40 นะครับ female 3F fatty คืออ้วน 40 คืออายุ 40 แล้วก็ female ก็คือเป็นผู้หญิง โดยที่นิ่วในถุงน้ำดีนะครับมี 2 ชนิดหลักๆนะครับ ชนิดแรกก็คือเป็นนิ่วที่มีองค์ประกอบของคอเลสเตอรอลเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ ซึ่งเป็นนิ่วที่พบได้ประมาณ 80% เลยของคนที่เป็นนิ่วทั้งหมดนะครับ สัมพันธ์กับคนที่มีภาวะโรคอ้วนอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ชนิดที่2นะครับก็คือเป็นชนิดที่เกิดจากเม็ดสีหรือว่าบิลิรูบินนะครับก้อนนิ่วชนิดนี้มีขนาดเล็กแล้วก็สีคล้ำกว่านะครับ มักพบในผู้ป่วยที่มีภาวะตับแข็งหรือว่ามีโรคที่เม็ดเลือดแดงแตกง่ายๆนะครับ อย่างเช่นทาลัสซีเมีย เป็น G6PD อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อาการของนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ คือต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยมีอาการ หรือว่าถ้ามีอาการก็จะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นอาการปวดใต้ชายโครงขวานะครับ ปวดบ้างหายบ้างนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะปวดหลังก็เข้าใจว่าปวดกล้ามเนื้อมาโดยตลอดก็จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามีอาการเยอะๆ อาการปวดนี้ก็จะปวดรุนแรงมากขึ้นนะครับ มีอาเจียน มีคลื่นไส้ได้นะครับ หรืออาจจะพบว่ามีตัวเหลืองตาเหลืองได้นะครับ อาการทางระบบอาหารอื่นก็จะเป็นได้อย่างเช่นท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อยนะครับ มีกรดไหลย้อนบ่อยๆนะครับ มีอาการจุกเสียดนะครับ บริเวณลิ้นปี่ได้ง่ายเวลาที่ทานอาหารประเภทมันๆนะครับ หากมีอาการของถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลันบางคนอาจจะเป็นไข้ได้เลยนะครับ ปวดรุนแรงมากบริเวณใต้ชายโครงขวา แล้วก็มีตัวเหลืองตาเหลืองร่วมด้วยนะครับ ในเรื่องของการวินิจฉัยนะครับ เราจะใช้การซักประวัติตรวจร่างกายนะครับ ตรวจเลือดดูการทำงานของตับเนาะ แล้วก็สิ่งที่จะใช้ยืนยันได้ง่ายก็คือในเรื่องของการอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนนะครับ จะเห็นว่าการวินิจฉัยเราจะไม่ได้ใช้ผลเลือดนะครับ หรือว่าผลคอเลสเตอรอลในการที่จะมาบอกการวินิจฉัย เพราะว่าระดับคอเลสเตอรอลนั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์กับในเรื่องของการเกิดนิ่วนะครับ การเกิดนิ่วเนี่ยเรามักจะพบว่าเกิดในคนอ้วนเพราะว่าในคนเหล่านี้เนี่ยนะครับ มีการสร้างน้ำดีที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่กลับบีบออกไม่ได้ทำให้มีน้ำดีตกค้างในถุงน้ำดีค่อนข้างเยอะ และตัวถุงน้ำดีเองเนี่ยก็บีบตัวได้ไม่ค่อยดีด้วย จึงเกิดเป็นตะกอนภายในได้ง่ายนะครับ การลดน้ำหนักจะสามารถช่วยป้องกันนะครับนิ่วและก็ถ้านิ่วก้อนไม่ใหญ่มากก็สามารถหลุดออกมาได้เองนะครับสำหรับพอดแคสต์สุขภาพดีใน 3 นาทีก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมหมอทิมขอไปก่อน สวัสดีครับ